ตอนนี้ รัฐบาลเนี่ยเตรียมรับมือ พายุที่จะเข้ามาโดยเฉพาะคืนนี้จะเข้าที่อุบลราชธานีและ
อืม
คันแกมเนี่ยวีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณศุภมาสอิสระภักดีเนี่ย ท่านได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะแล้วก็ประชุมนโยบายกำกับติดตามผลการปฏิบัติราชการเขตราชการที่สิบแปดซึ่งท่านศุภมาสเนี่ยท่านรับผิดชอบเขตราชการสิบแปดนะก็คือครอบคลุมจังหวัดภาคเหนือตอนล่างได้แก่กำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรอุทัยธานีนะครับโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าสสสจ ส่วนราชการและองค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้าร่วมประชุมด้วย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกบอกนะครับว่ารัฐบาลภายใต้การนำของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและใช้ทรัพยากรงบประมาณอย่างคุ้มค่าทั่วถึงและมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือประชาชนหลังสถานการณ์น้ำขอให้ มุ่งตรงไปยังพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆทั้งยังเน้นย้ำว่าการทำงานต้องอ้างอิงข้อมูลจริงในพื้นที่เพื่อให้การฟื้นฟูสถานการณ์เป็นไปอย่างรวดเร็วทันการและไม่ต้องมีใครตกหล่น คุณสุภมาศย้ำนะครับว่าการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ต้องใช้งบประมาณจากหลายส่วนประกอบกัน จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการโดยใช้งบปกติเป็นหลักก่อนและสั่งการให้ทั้งสี่จังหวัดพิจารณาจัดลำดับความสำคัญเสนอโครงการที่จำเป็นเร่งด่วนผ่านกระบวนการพิจารณากลั่นกรองเพื่อรัฐบาลจะจัดงบประมาณกลางมาบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนโดยเร็วต่อไปฮะอันนี้ใช้งบกลางช่วยได้ครับ
ค่ะ ค่ะ และสำหรับแนวทางการดำเนินงานในพื้นที่นะคะ ท่านศุภมาสได้เน้นย้ำประเด็นสำคัญที่ต้องเดินหน้าร่วมกันในระดับจังหวัด ได้แก่การลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ให้ครัวเรือน ควบคู่กับการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนและอาชีพในท้องถิ่น การฟื้นฟูโครงการพื้นฐานหลังน้ำลด และยกระดับระบบบริหารจัดการภัยพิบัติ การจัดให้ประชาชนเข้าถึงน้ำสะอาดและบริการสุขภาพอย่างทั่วถึงรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม และการเชื่อมต่อดิจิทัล ให้ได้ใช้งานได้เท่าเทียมในทุกพื้นที่ นางสาวศุภมาสกล่าวทิ้งท้ายว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้เมื่อทุกฝ่ายในพื้นที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ใช้งบประมาณตรงจุด และทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ประชาชนใน สี่ จังหวัดสัมผัสได้จริงค่ะ หลังการประชุมนะคะ ท่านรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้ว่าจังหวัดนครสวรรค์ รองผู้ว่านายอำเภอพยุหคีรี นายชานนท์ปาทาน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพให้แก่ประชาชน ในหมู่ที่ หก และตรวจจุดโครงการประตูระบายน้ำหมู่ที่ สี่ ตำบลย่านมัดซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อติดตามความพร้อมด้านการป้องกัน และการเตรียมรับความเสี่ยงของสถานการณ์น้ำท่วมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ไปฟังเสียงคุณศุภมาสค่ะ
เกิดอุทกภัยนะคะ ภัยธรรมชาติทั้งหลายนะคะ รวมทั้งณตอนนี้คือน้ำท่วมนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้สั่งการให้ รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกทุกคนนะคะ ได้ลงมาช่วยดูในเรื่องของการเยียวยานะคะ แล้วก็การฟื้นฟูนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของค่าเยียวยานะคะ ต้องไม่ให้มีการตกหล่นนะคะ แม้แต่หลังคาเรือนเดียวนะคะ ซึ่งก็ ทุกคนก็ลงมาแล้วก็ลงมาสำรวจแล้วก็ ลงมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะคะ ที่กำลังเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมนะคะ อย่างที่นี่เนี่ยก็ท่วมมาสองเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ ได้ยินว่าเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ท่วมเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ ท่วมขึ้นมาอีก พรุ่งนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะท่วมขึ้นมาขนาดไหนนะคะ ก็จะได้นำ ความไปกราบเรียนทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลนะคะ เพื่อที่จะหาทางช่วยกันป้องกันบรรเทา เยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูต่อไปค่ะ